Honda Stepwagon Premium Line Black Edition สองพันยี่สิบห้า มีอะไรใหม่ไปชมครับ มาที่ด้านหน้านะครับ จุดแรกก็คือจะเป็นตัวโคมไฟครับ เป็น แอล อี ดี แบบรมดำแบบนี้เลยครับ จุดที่ สอง จะเป็นตัวกระจังหน้านะครับ รมดำพร้อมกับเปลี่ยนโครเมียมเป็น dark chrome แบบนี้ครับ ส่วนที่ สาม จะเป็นคิ้วด้านหน้านะครับ กันชนจากสีโครเมียมเนี่ยเป็นสี dark chrome แบบนี้เลยครับ ด้านข้างนะครับ ที่กระจกมองข้างจะเป็นสีดำ Black High Gloss แบบนี้ครับ ทั้งสองข้าง รวมถึงตัวล้อแม็กด้วยนะครับ เป็นขอบ สิบเจ็ด เท่าเดิม แต่ว่าจะได้เป็นสีดำเงา High Gloss แบบนี้เลย ส่วนคิ้วด้านข้างนะครับ เปลี่ยนจากโครเมียมเป็นสีดำเงา High Gloss แบบนี้ครับ มาที่ด้านท้ายนะครับ กับไฟท้ายแบบรมดำพร้อมกับคิ้วด้านล่างแบบรมดำเช่นกันครับ และที่สำคัญที่สุดจะเป็นตัวแบต Black Edition แบบนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Black Edition Package นัดหมายชมรถคันจริงได้ที่ ที พี เอ็ม Motor สาขาเจริญนครกับมอสได้เลยครับ